ไม่ได้เห็นผมหลายเดือนนะรู้ว่ารั้วนี่ผมก็เพิ่งทำใหม่นะเป็นมรดกตกทอดจากพ่อผมนะต้นไม้ผมสามแสนแล้วนะต้นละสองสองแสนห้านะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีสวัสดีกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับเด็กขุนวัวโอ้โห ผมว่าคลิปนี้น่าจะ ห่างหายกันไปนานนะครับนะกับเด็กขุนวัวผมก็ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปนะเพราะว่า อ่าคอมมันพังช่วงนี้ผมก็เพิ่งซื้อคอมมาใหม่ก็มีพี่ๆน้องหลายคนนะว่า อ่าเรียกร้องไม่ได้เรียกร้องหรอกก็คือ ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะครับก็ก็ขอบคุณคนที่ติดตามคนที่คอย subscribe คนที่คอยสนับสนุนด้วยนะครับที่ที่คอยติดตามผมเนาะ อ่า วันนี้ก็เพิ่งกลับมา ผมก็เพิ่งกลับมาจากลง Windows ทำคอมเกี่ยวกับอะไรต่างๆนะครับเนาะก็เอาไว้ตัดคลิปให้พี่ๆน้องๆดูจะได้อัปเกรดอ่าให้พี่ๆน้องๆเวลาชมเวลาอะไรเนี่ยจะได้ดีกว่าเดิมแล้วก็มีคุณภาพกว่าเดิม ก็วันนี้ พูดติดก็พูดติดแต่คำว่าก็นะผมเนี่ยก็คือวันนี้นะ ผมก็มามาในคลิปแรกนะก็ถือว่าเป็นคลิปแรกแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิป ประมาณน่าจะสามเดือน สามสี่ห้าเดือนแล้วล่ะผมก็จำไม่ได้นะก็วันนี้เดี๋ยวมาดู ว่า ผม ผมทำอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวดูนะก็ ไม่ได้เห็นผมหลายเดือนนะเดี๋ยวไปดูกันครับนะว่าว่ามีอะไรบ้าง ดูนะรู้ว่ารั้วนี่ผมก็เพิ่งทำใหม่นะทำ อยากจะทำอะไรที่แบบอ่ะให้มันเป็น ให้มันดูดีให้มันฟาร์มอะไรเงี้ยให้มัน ให้มันยังไงอ่ะให้มันดูเหมือนแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยอ่ะไฮโซไฮโซหน่อยอ่ะเดี๋ยวเขาก็หาว่าผม ได้เงินขายวัวแล้วไม่ทำอะไรอีกผมก็จัดให้เลยทีเนี้ยจัดหนักจัดเต็มเลยจัดจนเงินผมไม่มีสักบาทตอนเนี้ยผมหมดตูดเลยตอนเนี้ยแล้วผมก็ทำบ้านทำอะไรด้วยนะครับเนาะ ดูอย่างแรกเลยเนี่ยรั้วรั้วครับรั้วนี่รั้วนะรั้วผมรู้สึกว่ารั้วผม รั้วตัวเนี้ยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้รั้วเนี่ย นี่ก็คือมอไซค์คู่ใจผมนะผมต้องรีวิวก่อนอันนี้ผม มันเป็นมรดกตกทอดจากพ่อผมนะพ่อผมแบ่งมาให้คือปกติแล้วมีคนมาให้ผมนะสามแสนแต่ผมก็ไม่อยากขายนะคันนี้นะผมคิดว่าผมจะเก็บไว้ให้ลูกผม แต่ผมก็คิดว่า ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่านะเครื่องนะแต่นี่ก็คือมีคนมาให้ผมสามแสนแล้วนะแต่ถ้าสามแสนห้าผมก็คิดว่าผมจะปล่อยนะใครที่ใจถึงนะสามแสนห้านะ คันนี้นะจัดไปเลยผมขายส่งถึงบ้านไม่มีคำว่า ฮ่อฮ่อแห่แห่หรือไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะสามแสนห้าไม่ลดนะคันนี้นะจัดไป แล้วก็อ่าผมเข้าเรื่องต่อก็ตัวนี้รั้ว รั้วนี่ก็คือ ผมผมทำเองในส่วนหนึ่งแล้วก็ผมหล่อเองด้วยผมช่วยช่างด้วยมันก็เลยประหยัดประหยัดหน่อยนะผมมาพามาดูตัวต่อไป แล้วก็ นี่นะ ผมจะพามาดูตัวนี้ ประตูประตูนี่ผมก็เพิ่งทำใหม่นะประตูนี้ผมทำใหม่นะจ้างช่างทำประมาณสามพัน ประมาณสามสี่พันเนี่ยแหละแล้วก็ มาดูอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นบ้านผมนะเพิ่งทำใหม่ตัวนี้บ้านผมนะเพิ่งทำใหม่ ก็นี่แหละครับก็จากน้ำพักน้ำแรงตัวที่มาจากซื้อขายบัวนะอืมต้นไม้ผมก็ขายนะนี่ต้นไม้เนี่ยนะใครที่อยากได้นะต้นละสอง ต้นละสอง สองแสนห้านะใครที่สนใจก็จัดได้นะทุกต้นนะบางต้นก็สองแสนบางต้นก็สองแสนห้าก็ก็ขาย Nope. ขายเฉยๆอ่ะ บางอย่างผมก็ไม่อยากให้พี่วิ่งน้องซีเรียสในการเลี้ยงวัวการอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือแม่มารีของผมนะเดี๋ยวผมจะจะจะค่อยถ่ายให้ที ทีละตัวทีละตัวให้ดูทีละตัวนะอันนี้ก็เป็นคอกที่ผมเพิ่งทำเป็นคอกเก่าแหละแต่ผมก็ขยายเดี๋ยวผมไปพาไปดูต่อนะอันนี้เป็นคอกใหม่ของผม คอกใหม่ของผมก็ จะจะเป็นตัวนี้ นี่ครับคอกใหม่ของผมนะ ตัวใหม่ตัวนี้คอกตัวนี้นะ ผมก็เพิ่งทำเสร็จ ผมเพิ่งทำเสร็จ อ่าน่าจะประมาณสองสามเดือนแหละแต่ว่าผมยังไม่ทันได้เปิด ผมก็ให้วัวอยู่ตามปกติแหละก็ ถามว่าหมดเยอะไหมคอกนี้ก็ ประมาณ ประมาณแสนหนึ่งนะครับนะคอกนี้ มันมันมันเก้าหมื่นกว่าครับก็มีต่อไฟ มีต่อไฟมีเหล็กมีทุกอย่างครับ ที่ที่เบ็ดเสร็จแล้วอะผมก็ไม่รู้นะว่าผมหมดเยอะหรือหมดน้อยนะ คนอื่นใครที่หมดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้อพี่พี่น้องๆใช้ทุนยังไงงบยังไงเป็นยังไงอะไรยังไงอะก็ ตัวนี้ผมจะพามาดูต่อนี่ก็เป็นพวกมันมันจะมีประมาณสามคอกนะของผมนะสามคอกตัวเนี้ย ผมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะเปิดนะแล้วก็ผมก็จะถ่ายให้ดูนะเพราะว่า ผมบอกเลยว่า คลิปนี้นะ มันจะมีน้องคนหนึ่งมันมันมันจะมาทำงานกับผม แต่แม่ง ทรงบุคลิกแม่งกวนตีนมาก ผมไม่แต่ว่ามันมันเป็นน้องที่แบบผมรู้จักแหละแล้วก็มีคนฝากมาอะไรเงี้ยแม่ฝากมาอะไรอะไรเงี้ยแต่ทรงมันกวนตีนมากผมบอกเลยว่าผม ผมจะจัดดักมันเดี๋ยววันนี้ผมให้มันทดลองงานผมจะให้แม่งแบกหัวอาหารแบกขี้วัวแบบ จ้าละวันเลยผมจัดมันหนักแน่ถ้ามันกวนตีนผมผมจัดแน่เดี๋ยวรอไปดูครับก็ผมมาเข้าเรื่องต่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะว่าว่าน้องมันมันเป็นยังไง อันนี้ก็คือมามามาต่อนะครับนะต่อก็คือ เด็กพวกนี้ผมก็ มันก็เป็นคอกที่ที่ผมทำอยู่แล้วอ่ะคอกพวกนี้นะเป็นคอกอยู่แล้วก็มีกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดผมก็ติดไว้รอบๆนะครับนะก็คือมีมีหลายมุมหลายด้านนะไม่ว่าจะเป็นพวกโรงอาหารด้วยเป็นทางในในคอกในในในวัวแม่พันธุ์ด้วยวัวแม่ท้องด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เป็นที่อาบน้ำนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นที่อาบน้ำ ที่อาบน้ำที่วัวนะตัวนี้ผมก็ก็ซื้อเหล็กเหล็กต่อเข้ามา เนี่ย ซื้อเหล็กต่อเข้ามาเทพื้นเทอะไรก็ทำกันเองนะครับก็หมดไม่ได้เยอะมาก อันเนี้ยคือหมดไม่ได้เยอะมากนะครับนะก็อันไหนที่ผมประหยัดได้ผมก็ประหยัดนะเพราะว่า จริงๆแล้ว ผม กลับมาลงทุนทำคอกเยอะๆเนี่ยโห ผมหมดเยอะมากผมพูดเลยว่าหมดผมหมดเยอะมากแล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านด้วยเป็นคอกด้วยเงี้ยครับลงทุนเยอะมาก ถ้า ผมไม่ได้กำไรหรืออะไรมาทำเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหกว่าจะถอนทุนคืนได้เนี่ยผม ผมผมน่าจะหมดเยอะมากแหละนะก็คือ ก็มีหลายๆอย่างแหละที่ที่ผมจะจะจะแนะนำนะเดี๋ยวผมรอน้องมันมาดูก่อนไม่รู้ว่าน้องมันจะมาตอนไหนนะ ผมคิดว่ามันน่าจะสักพักแหละมันบอกว่าห้าโมงห้าโมงครึ่งอะไรเนี่ยมันจะมานะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตอนนี้ผมพาไปดู ผมพาไปดูบ้านคฤหาสน์ของผมเนี่ย อันนี้บ้านคฤหาสน์ผมก็ เดี๋ยวนะ ไป เดี๋ยวผมจะไปทางไหนดีเอ่ย ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือหมาประจำประจำตระกูลผมนะครับนะ นี่นะครับหมาประจำตระกูลผมนะตัวนี้ก็คือ โจรไม่เห่านะเห่าแต่คนเอาอาหารมาให้นะครับนะไอหมา หมาจังไรตัวนี้นะ
Nope.
มัน มันชื่อโลโซนะครับนะเป็นหมาประจำตระกูลของผม ไปครับไปต่อ เดี๋ยวผมจะพามาดูบ้านผมนะ
ว่าอย่ามาทายสร้างเด้อ
อันนี้ผมก็จ้างช่างมาจากสเปนนะ ผมว่า คือตอนแรกก็งานไม่ว่างหรอกช่างอ่ะ ผมไปซื้อตัวมาจากสเปนนะคนนี้นะ คือสเปนอยู่ตอนแรกทำงานอยู่เปรียนดำเจ๊กนะ แล้วตอนนี้ผมก็เลยซื้อตัวมา ค่าตัวช่างก็ประมาณสองสามล้านนะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะอันนี้บ้านผม ตอนนี้ผมก็ อันนี้ผมก็ลงทุนบ้านผมนะอันนี้ทำบ้านผมเลย เพิ่งเพิ่งทำนะเพิ่งทำได้ประมาณสักสองเดือนเดือนกว่าๆแหละก็มีต่อเติมโครงหลังคามี เป็นบ้านแบบเรียบๆง่ายๆครับประหยัดงบไม่ได้หมดงบเยอะนะครับคำว่าไม่หมดงบเยอะเนี่ย ผมก็คิดว่าผมหมดกระเป๋าเหมือนกันแหละคงจะ
สองสามล้าน
เออประมาณ สองสามร้อยล้านอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นเศษตังค์ผมอะสองสามร้อยล้านอะคือมัน ขี้ประติ๋วสำหรับผมนะ แต่ความจริงอะผมเองตอนนี้ผมเหลือเงินประมาณสามสี่พันนะอันนี้คือความจริงเลยนะผมเหลือประมาณสามสี่พันอะคือหมดและหมด หมดเนื้อหมดตัวเลยตอนนี้
Nope.
ก็ เดี๋ยว น่าจะใกล้เวลาแล้วกับไอ้น้องคนที่มันจะมาสมัครงานกับผมนะมันบอกว่ามันจะมาหาผมนะห้าโมงครึ่งผมไม่คิดว่าน่าจะใกล้แล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเย็นๆแล้วครับเนาะก็เดี๋ยววันนี้มันมาเดี๋ยวผมจะใช้มันแบบเอาให้แม่ง ถ้ามันกวนตีนผมนะ ถ้ามันแบบ มันบุคลิกมันกวนๆเนี่ยผมก็จะคิดว่าผมก็จะจัดเขาให้หนักๆหน่อยนะก็แค่เป็นการรับน้องใหม่นะครับนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เดี๋ยวรอน้องมันมาก่อนก็เดี๋ยวคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครที่ อ่ากลับมาชมช่องเด็กขุนวัวนะครับก็มันเป็นตอนนี้ผมก็จะขยับขยายไปเป็นพวกแบบอ่ามีคลิป entertain บ้างมีมีคลิปอะไรที่มันแบบดูคลายเครียดนะครับไม่ไม่เป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเป็นแต่คลิปวัวคลิปอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าครับว่าไอ้น้องคนที่ น้องคนที่จะมาสมัครงานนะมันจะเข้ามาเนี่ยมันบอกว่ามันเป็นไฮโซปลานะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นไฮโซจริงไหมอ่ะเดี๋ยวก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับไปสวัสดีครับบ๊ายบาย